มั่งสิ
อือหือ
มีซูมเข้าซูมออกให้เห็นมันมั่ง เป็นมือกล้องหนูได้ไหมเนี่ย แม่ถ่ายยังเหมือนมืออาชีพเลยอะทำแบบชิวมากเลยอะ มันหนูอยู่ในกล้องหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม
อืมอืมอืมเข้ากล้องนาที
เอ้าก็แม่ถ่ายให้หนูอยู่ในกล้องนะเนี่ยแม่ไม่ได้เข้ากล้องก็ทีแม่ถ่ายอะไรของแม่ เปิดจับว่ะ เนี่ยถ่ายแล้วก็ซูมไม่เห็นมันแม่มาที่ใกล้ๆสิ มัน แม่เห็นหนูเต็มตัวเนี่ย
เห็น
หมดแรงนะแม่แล้วนะ
ไปไปแต่พอละ
อย่าพึ่ง ตากล้องจะพอ เห็นไหมเนี่ยแม่เห็นไหมเนี่ยให้ซูมถอยหลังเลยดิ
เห็นเห็นอยู่
เห็นไหมเนี่ย ให้แม่เนี่ยมาดูหัวนี่เนี่ย เร็ว มาใกล้ๆตี
เอ๊ะ
เร็ว
เอาดินออกก่อนดิหนุ่มจะไปเอาทับขาทับอะไรอะ
โอ้ย แม่เร็ว ตามมา เอ้ย แล้วนอนในมันไง ไอ้ มัมหมดเลย หลอดแล้วกูเดินตามนะปูให้เห็นตัวผานขุดด้วยนะ เห็นไอ้ถังนั่งเลยนะปูเนี่ยนั่งป้อแล้วเนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน ให้เขาถ่ายไปก่อนไม่ต้องเดิน เออโอ้ไม่ต้องเดิน เออเดินมาเดินมา ข้างหน้าเร็ว เดี๋ยวรอปูก่อน เออ ปูถ่ายขึ้นมาเลย เนี่ย ก็วางอยู่แล้วไม่ใช่ไร
เก็บแล้ว
ปูถ่ายได้ปูถ่ายได้ปูถ่ายได้หมาขับรถ ถ่ายถ่ายพี่ถังเดียวไอ้ชิงอ่ะปังไอ้ชิง เห็นไหมปู แม่ขับรถก็ได้พี่ถังอ่ะจริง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 
เร็วลง
มันสีแดงอยู่ไหมปู เก่งมาก
เก็บแล้วจะเก็บแล้ว
ปูเนี่ยขับรถเนี่ยปูขับรถเนี่ยเห็นไหมน่ะ มัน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 
เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เก็บเดี๋ยวจะบึ้ด
ไอ้ถังมึงขับรถได้เนี่ย น่ะนั่งขับรถได้ด้วยเนี่ย ไอ้ถังนั่งขับรถไถได้ด้วยจ้า นั่น แม่นแม่น
ไปขยับรถ
เอ๊ะได้ได้ขับรถใหญ่เลยเนี่ย
เดี๋ยวขยับรถเอาไป
นั่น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  นั่น
ก็วางอยู่แล้วไม่ใช่ไร
เก็บแล้ว
ปูถ่ายได้ปูถ่ายได้ปูถ่ายได้หมาขับรถ
เร็วลง
มันสีแดงอยู่ไหมปู เก่งมาก
เก็บแล้วจะเก็บแล้ว
ปูเนี่ยขับรถเนี่ยปูขับรถเนี่ยเห็นไหมน่ะ มัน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 
เดี๋ยว